สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
มากองกันอยู่นี่ในร้านแม่การนี่ล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
นี่ มีกระจกพร้อมเต้นได้พร้อมในร้านแม่น่ะ
พี่การซาลอน
ปิดประตูลูกเป็นส่วนตัวบีปิดประตู
นี่อยู่ร้านแม่การด้านหลัง
มันคือบ้านเฮาอีหลีร้านแม่น่ะ
คุยเก่งมาก
ไม่ใช่ร้านเสริมสวยเด้
แล้วก็
เป็นร้านที่นั่งเล่นน่ะ
ใช่
หนุ่มซันยังมานอนหลับเลยเอ้ยนอนหลับ
ร้
นี่หมองนอนเล่นเนาะ
านทำผม
นอนแบบ
ของแม่การนะครับ
ฝัน
ผมนะ
หนูไปดูห้องน้ำร้านแม่แม่บอกว่าอยากจะให้มาเข้าห้องน้ำนี่ตรงกี้มานั่งนานๆได้นี่มึงชอบมานั่งนี่
คุยเก่งมาก พอดีมีโบชัว ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ขอเก็บเป็นที่ระลึกนะแม่นี่ โบชัวนี่
โบชัวได้เลยนัวลาวไทยเกสรไทยร้านพี่กันจ้า
นี่
ร้านแม่อุ้ยร้านพี่กันเอามอนบอ
หลับไปแล้วหนึ่งรอบ
พอแล้ว
แล้วก็วันนี้แม่ การซื้อ
คู่คอปเตอร์บ่ได้ไปน้ำมูแม่สัว
รองเท้าให้ อดเลยครูคอปเตอร์ ไม่ได้เปิดเบิง ให้พี่น้องคนเบิง
แล้วสิได้ตัดชุดให้แม่อยู่ดอกเบิ่งท่าทางไง ดีก็แม่ไปซื้อของคนอื่น
ที่ร้านบอกว่าเป็นนิวด้วยนะแม่ เพิ่งเข้ามาวันศุกร์ <laughs> คุ้มมาก เขาบอกเพิ่ง
ซื้อรองเท้าแล้วต้องนิสัยดีพร้อมลง
เห็นว่าล่ะ
อีหลี
โดนแล้ว <laughs> ฉันหัวเราะเลย
ใช้ให้มันนานๆ
ใช้ที่มันคุ้มใช่ไหมแม่
ใช้ให้มันคุ้มใช้เอาไปทำงานหาเงินหาทองได้เยอะๆ
ใช่ เอาไปทำงานนะเนี่ยผม
ทำเป็นคนดีของแม่แพรวไปไหนอย่าให้แม่เขาเดือดร้อน
โอเค
แค่นี้แหละ พ่อหลายดอก แม่แพรวอัดแล้วว่าพูดว่าอะไร โอเคแล้ว
ผมอ่านแล้วเนี่ย ผมอ่านแล้วนี่ อ่านเป็นที่ระลึกเป็น โอวาทจาก แม่การไง
อย่าว่าแม่แม่ละว่าพี่ก็ยังว่า
เอากับพี่การเนาะ สวัสดีนะครับทุกคน ใครแวะมา
เมื่อคืนนี้เนี่ยแม่จัดงานให้สนุกไหมล่ะ
สนุกมากครับ
สนุกก็นั่นแหละ เก็บไปเป็นโปรไฟล์ของตัวเองทำให้ดีต่อไปกว่านี้อันนี้เป็นดีแล้วเราต้องทำดีกว่านี้ต่อไป
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะมาสระผมร้านแม่นะ
ไม่ได้เว้าเรื่องนั่นดอก
คูเตอร์ ไปไหนมาวันนี้
พูดเติมยังคือรูปแบบนั้น
แม่มันเมื่อยแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่า
มันเมื่อยแห้งหลายบอก
ได้รับโอวาทเลยเห็นไหม ได้รับโอวาทไปแล้วหนึ่งดอก
นี่ยังก่อน แม่มีโอวาทให้เหรอ
ใช่ <laughs> แต่ไม่
คนฟังเขาก็จะดีใจกับหนูนะอย่างน้อย
ใช่ครับแม่แม่ผมชอบครับ เวลาโดนโอวาทแม่แม่ผมชอบ จริงๆรอดูคอมเมนต์เลย
หมอดูไหนคอมเมนต์ลง
ไม่แฟนรออ่านคอมเมนต์เลยครับ แม่แม่ FC ผมชอบ เวลาได้รับโอวาท
น้องแพรวแม่ว่าไป
โอเคครับทุกคนใครแวะมาที่ซิดนีย์นะครับ
โรงแรมก่อนดีกว่า
อย่าลืมมาสระผมที่ร้าน
ร้าน
พี่การ
เล็กซาลอน
<laughs> พี่การ hair salon หนึ่งเดียวในซิดนีย์นะครับทุกคน
นี่ขนาดรองเท้าคู่เดียวโปรโมทขนาดนี้ เขาตัดสูทเลยไม่พูดทุกวันเลย
โอเคครับ พอแล้ว
เพราะว่า
คู่เดียวโอวาทเยอะขนาดนี้ไม่เอาอยากไม่เอาแล้ว
ขนาด ซื้อรองเท้าให้โปรโมทให้ขนาดนี้นี่แต่เขาไม่ตัดสูทให้ไม่โปรโมททุกวันแล้ว
โปรโมทให้หน่อย ไม่ใช่ต้องบอกว่า ขนาดรองเท้าคู่เดียวโอวาทเยอะมากเลย
อะไรนะเขาพูดว่าอะไร
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ